สวัสดีครับผมดูนี้เราจะมาดูเรื่องของ composition นะฮะหรือการวางเฟรมวางโพสให้ดูน่าสนใจนะฮะในงานวิดีโอของคุณนะครับโดยในรอบนี้ผมจะเอาตัวอย่างจากวิดีโอที่ผมไปถ่ายรีวิวมานะครับของ เอ เจ็ด เอส Mark สาม ซึ่งในรอบนี้ผมค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของ composition เป็นหลักเพราะว่าเราใช้เรื่องของ handheld นะครับมี moving camera น้อยมากดังนั้นเรื่องของ compose หรือ composition เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ อย่างแรกเลยที่หลาย ๆ คนรู้นะฮะและยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องของจุดตัด เก้า ช่องนะครับก็คือในการที่เอาสิ่งที่เราสำคัญนะสิ่งที่เราโฟกัสไปวางอยู่บนเส้น หรือวางอยู่บนจุดตัดของ เก้า ช่องนะครับอย่างเช่นการที่เราเจาะ close up นะฮะแล้วการที่เราเอาตาไปวางบนจุดตัด เก้า ช่องเนี่ยอย่าลืมอย่างหนึ่งว่าตาเป็นหน้าต่างหัวใจนะครับการเอาตาไปวางบนจุดตัด เก้า ช่องเนี่ยมันก็เพิ่มความโดดเด่น หรือเพิ่มความสำคัญหรือการโฟกัสเข้าไปที่ตามากขึ้นนะครับ ซึ่งมันไปต่อในเรื่องของ depth ของภาพนะครับผมมิติของภาพ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราถ่ายฉากหน้าแล้วละลายหลังแค่นั้น แต่มันหมายถึงในมุมกว้างเนี่ยเรามีเรื่องของ foreground นะครับผมฉากหน้ามีเรื่องของ midground นะครับตรงกลางแล้วก็มีเรื่องของฉากหลังนะครับตัวแบบยังคงเด่นอยู่ที่เราให้โฟกัสแต่ว่าเราเพิ่มในเรื่องของมิติภาพให้มันมีความลึกมากขึ้น หรือให้มันมีมิติของภาพมากขึ้นงั้นเนี่ยอันนี้ผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญ ยิ่งในการฉากที่ถ่ายพวก medium หรือฉากมุมกว้างเนี่ยที่เราหา foreground ให้กับมันเนาะไม่ใช่แค่ background อย่างเดียวนะครับเราอาจสร้างเรื่องของกรอบภาพนะครับในการถ่ายผ่านช่องอะไรสักอย่างหนึ่งให้รู้สึกมันเหมือนเป็นเฟรมภาพเพื่อให้คนเนี่ยโฟกัสเข้าไปตรงนั้นได้มากขึ้นเป็นการเพิ่มเรื่องราวของ foreground ให้เราได้ด้วยนะ อันนี้เป็นหลายคนใช้กันตลอดก็คือเรื่องของ leading line นะครับก็คือเหมือนเส้นนำสายตานั่นเองนะครับบรรยากาศสะพาน ต้นไม้ที่เป็นฉากต่างๆ หรือแนวเส้นต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันขนานกันพุ่งมาที่แบบทำให้ตัวแบบมันเกิดความโดดเด่นขึ้นมานะครับมันดูเป็นมิติทางลึกเข้าไปนะครับผมมันอาจจะเป็นแนวต้นไม้แนวถนนหรืออะไรก็ตามแต่เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับแบบของเรามากขึ้นดังนั้น leading line เนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญ เรื่องของ balance นะครับในการทำให้ภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันดูน้ำหนักเท่าๆกันนะครับซ้ายกับขวานะครับหรือกฎพวก symmetry ต่างๆนะครับผมในการเอาแบบวางตรงกลางซ้ายกับขวา ดูรู้สึกว่าน้ำหนักมันพอๆกันไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับซึ่งในการวางโพสเนี้ยในขณะที่เราต้องการให้แบบดูเด่นมากๆนะครับหรือว่าในการที่เราทำพวก talking head หรือพูดหน้ากล้อง หรือแม้แต่ว่าการที่เราเอาคนวางตรงจุดตัดเก้าช่อง แต่ว่ามองไปทางด้านขวา คือเรื่องของการมองเนี่ยน้ำหนักตาไปทางไหนเนี่ยมันจะทำให้เฟรมภาพตรงนั้นอะดูหนักขึ้น ซึ่งมันเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของ leading space นะครับหรือว่าเวลาเช่นเราให้แบบยืนแล้วมองไปทางไหนเนี่ยเรามีที่ว่างของเนื้อที่เอาไว้นะครับผมเพื่อเวลาคนที่ดูเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออมีที่ว่างมี space รู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกผ่อนคลาย รู้ว่าแบบกำลังมองไปที่อะไรมีช่องว่างให้เหลือ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการที่เวลาเราเอาแบบไปวางริมขอบจอ ซึ่งสามารถทำได้เวลาเราต้องการให้รู้สึกความจริงจัง ความเครียดหรือว่าความมั่นอกมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของลูกเล่นที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องของ feeling บางอย่าง จริงๆมันสามารถเล่นได้หมดเลยทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้เนี่ยรวมไปถึงเรื่องขององค์ประกอบศิลป์หลาย ๆ อย่างนะครับในเฟรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซส์ขนาด เราต้องการให้อะไรเด่นเอาทำสิ่งนั้นให้มันใหญ่ในเฟรมภาพนะครับต่อมาถึงเรื่อง contrast contrast มีที่มืดมีที่สว่าง แสงตกเฉพาะจุดก็ทำให้แบบดูเด่นขึ้นมาได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ leveling นะครับผมในการถ่ายเฟรมให้มันตรงนะครับผมเราอาจจะใช้วัตถุในภาพนะครับประตูเส้นบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ หรือในการถ่าย landscape ก็คือเรื่องของเส้นขอบฟ้านะครับเส้นของวัตถุให้ดูรู้สึกว่าเฟรมตรง แต่ในทางตรงข้ามนะครับมุมกล้องแบบเอียงก็ทำให้เกิดความรู้สึกหวือหวาความตื่นเต้นหรือว่าการผจญภัยได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วมันสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายมากนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่ guideline ส่วนหนึ่งที่อยากให้เราให้ความสนใจกับเรื่องของ composition มากขึ้น เราอาจจะไปศึกษาต่อในหนังหรือในงานโฆษณาอื่นๆ ได้อีกมากมายเลยนะครับผม แล้วเจอกันครับ